สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งจะมาเล่าเรื่องราวของทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกสี่ นะคะ เดี๋ยวสิพาขึ้นยางมาเบิง หม่องจุดสูงๆเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นเด้อค่ะนั่นนะ เพิ่นเริ่มขึ้น เคนเนาะค่ะ จุดวางทางวิ่งจุดที่สามนะคะนั่นเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิงเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้น่ะ คือพามาเบิงมุมนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง นั่นเนาะที่เห็นอยู่นั่นเนาะ เดี๋ยวทายมาให้เบิงมุมนี้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับตัวนี้นะคะนี่เนาะตัวแรกนะคะเนี่ย ตัวที่สองก็อยู่ท้ายๆโน่นนะคะ สำหรับตัวที่สองเนาะ ตัวที่สามก็กำลังมองเห็นอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แต่ว่าทางไปนะ ทางเส้นนี้นะเพิ่นปิดอยู่เนาะค่ะถ้าแม่นว่าเพิ่นบ่ปิดนี่เราสามารถ ขี่รถลอดใต้สะพานออกไปได้เลยเนาะค่ะมันมันสิเป็นทางลัดที่ง่ายมากเลยเนาะ แต่ว่าด้วยถนนเส้นนี้เพิ่นปิดอยู่เนาะเราก็ต้องอ้อมไปทางอื่นเนาะค่ะพี่น้อง ตอนแรกเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าปิดฮอดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่เสร็จเนาะ เพิ่นยังบ่แล้ว เพิ่นก็เลยขอเลื่อนเวลาต่อเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะทางเพิ่นกำลังเทคอนกรีตให้อยู่เนาะค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็แล้วแล้วเนาะ วันที่เก้าเมษายนเนาะค่ะ เพิ่นขอเลื่อนเวลา ไปจนกว่าฮอดวันที่เก้าเมษายนเนาะค่ะนี่เนาะ แต่ก่อนหน้านั้นบอก ยี่สิบสาม มีนาเนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่แล้วเพิ่นก็เลยขอเลื่อนเป็นวันที่เก้าเมษายนเนาะค่ะเนี่ย สำหรับที่ใครนะคะเนี่ยที่ยังสงสัยอยู่เนาะ ก็ตามป้ายเลยเด้อค่ะ ทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเนาะค่ะ คือการก่อสร้างอยู่ตรงนี้นะ เป็นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว Kaikhan Banthung เนาะ สิพาอ้อมไปอีกทางเนาะ เดี๋ยวสิพาไปไปเบิ่งเนาะค่ะ จุด จุดขึ้น ขึ้นทางวิ่งจุดที่สาม แล้วก็จุดสุดท้ายเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะ นี่เนาะ เฮากำลังไปเนาะค่ะ ช่วงนี้จะเป็นทางดินนะคะ เพิ่นกะอัดดินอัดหยังมาหลายหลายสเต็ปหลายขั้นตอนของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เท่าที่เห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะ เพราะว่าเอ่อเห็นเพิ่นเฮ็ดซุมื้อเนาะ แล้วทีนี้เพิ่นก็มีการวางระบบอิหยังของเพิ่นหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือตัวแรกนะคะนี่เนาะ นี่เนาะ ถ้าแม่นว่าทางลอดใต้สะพานเส้นนี้เปิดเนาะ เราก็ขี่รถมอไซค์ลอดเข้ามาเลยนี่เนาะ ก็สิไปง่ายขึ้นเนาะค่ะ แต่ว่านี่เราต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งน่ะ นี่เป็นทางวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เตรียมมาวางไว้เฮ็ดเนาะค่ะเสาหลายๆต้นเนาะค่ะพี่น้อง ตอหมอเนาะ เสาว่าซั่น ตอหมอหลายๆต้นเนาะค่ะเนี่ย เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดจนสิเต็มที่ของเพิ่นแล้วเนาะ แต่ว่าโครงการนี้ก็ยังอีกยาวไกลแล้วค่ะ โน่นเนาะค่ะ สีเหลืองๆเนาะ ที่เห็นอยู่นั่นเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ เพิ่นเริ่มสิขึ้นวางทางวิ่งเป็นจุดที่สามเด้อค่ะนี่เนาะ ใช้เครนตัวใหญ่มากเลยนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งนะวิ่งมาเบิ่งตอนกลางวันนะเนาะค่ะ มาส่งหมูกระทะเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นแบบว่าพวกคนจีนเพิ่นหลายหลายได้เพิ่นมาเบิ่งงานตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่เพียงแต่ว่าช่วงกลางวันช่วงที่มีคนหลายๆนี่เฮาก็บ่สามารถที่สิถ่ายคลิปได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะเครนเพิ่นตัวใหญ่ใหญ่เด้อค่ะนี่นะ น้ำหนักเครนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบตันนะคะ สองตัวนี้เนาะที่เพิ่นเอามายกนี่นะ เท่าที่คุยกับเอ่อพนักงานเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพียงแต่ว่าไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ได้คุยกันนิดหน่อยเนาะ ก็เลยได้มาเล่าสู่กันฟัง เพิ่น เพิ่นบอกมาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องว่าเครนสองตัวน่ะ น้ำหนักเครน น้ำหนักในการยกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันเนาะ ที่เพิ่นเอามายกหม้องหั้นนะ หม้องจุดที่สามนะคะ ช่วงนี้จะอยู่หน้าอำเภอนะคะพี่น้อง แล้วก็เลยหน้าอำเภอขึ้นมาก็สิเป็นหน้าสถานีรถไฟเนาะค่ะ นี่ช่วงนี้สิอยู่หน้าสถานีรถไฟเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนฮอดโตสุดท้ายเลยเนาะค่ะ สำหรับการยกทางวิ่งของทางรถไฟฟ้าความเร็วสูง ไทย ลาว แล้วก็จีนเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเนาะค่ะพี่น้อง ที่ไก่ขันบ้านทุ่งเองนะได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้นะเสาบางต้นก็ยังบ่เต็มคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง บางต้นก็ยัง ยังติดดินอยู่เนาะค่ะนะ ยังบ่แล้วอยู่เนาะ แต่เพิ่นก็พยายามเฮ็ดอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเท่าที่เบิ่งแต่ละวันนะเพิ่นก็พยายามเฮ็ดของเพิ่นอยู่เนาะค่ะ เฮาก็ใจเย็นๆเนาะ สำหรับพวกหมู่เฮาที่รอใช้บริการก็ใจเย็นๆเนาะค่ะ นั่นเนาะค่ะนะ สำหรับตัวสุดท้ายเนาะค่ะที่เห็นอยู่เนาะ เป็นจุดสิ้นสุดการยกระดับทางวิ่งนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ นี่เนาะเป็นจุดสุดท้ายในการยกระดับเด้อค่ะนี่เนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็ได้ ได้หาช่วงแล้วคือกันเนาะค่ะนี่เนาะ ช่วงที่หกก็กำลังสิขึ้นเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คืบหน้าส่ำใดก็เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ